สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็วันที่ 12 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 ยามเย็นเย็นนี้จะพาไปเดินเล่นที่ Chon bori ครับตรงสะพานท่าเทียบเรือ บางทราย Chon bori ซึ่งเป็นถนนเลียบทะเล Chon bori นี่แหละครับ ยามเย็นๆช่วงนี้ก็บรรยากาศสวยงามแล้วก็คละเคล้าไปด้วยบรรยากาศแห่งการต้องกักตัวอยู่บ้าน โรคโควิดระบาดหนัก กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็อยู่ในช่วงที่คนไทยก็ยังไม่ได้ฉีด วัคซีนกันอย่างทั่วถึงครับเพิ่งเริ่มฉีดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ไปไหนก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับถนนแห่งนี้เคยมีคนเยอะช่วงนี้ก็คนน้อยครับไปเดินดูกันเลยครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าคนน้อยครับ เป็นยังไงบ้างขายตั๊ก๊แตนทอดช่วงนี้
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ แย่มาก
แย่มาก
ครับ แต่ก็พอได้แต่กินครับ
เหรอพอได้แต่กิน
ครับ ครับผม
อันนี้อะไรครับ
อันนี้จิ้งหรีดครับผม
จิ้งหรีด
ครับผม
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เขาเรียกหนอนครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ดักแด้ครับผม
หนอน ดักแด้ของอะไร
ฮะ
ดักแด้ของหนอนอะไรเอ่ย
เขาเรียกไหมครับ
อ๋อดักแด้ของไหมแล้วอันนี้ล่ะครับ
ครับ สดิ้ง
สดิ้ง
ครับผม
ทำไมเรียกสดิ้งกันเนี่ย
เป็นแมงสดิ้งครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็
อ๋อเป็นแมง
จิ้งหรีดขาว
จิ้งหรีดขาว
ครับ
โอ้แล้วอันโน้นล่ะกบชัยโยเหรอ
ครับผม
มันร้องชัยโยชูแขนชูขาทำไมมันต้องชูแขนชูขาแบบนั้นน่ะ
<laughs>
ฮะลองหยิบมาให้ดูสักตัวดิ
ครับผม หยิบมาเลยก็ได้ครับหยิบเลย
น้องหยิบทีอ่ะ
แล้วก็ มันต้องตากแดดมาครับผม
โอ้มัน จะกางแขนกางขาแบบนี้นะ
ครับตากแดดครับ
โอ้ อ๋อมันตากแดดนะ
ครับผม
แล้วอันนี้
นี่ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
หรืออีกชื่อหนึ่งก็ปาตังก้า
ตั๊กแตนปาตังก้าอันนี้ปูอะไรครับ
อันนี้ปูลมครับ
ปูลมอันนั้นไข่
ครับ ครับ
อะไรอ่ะ
ไข่ทรงเครื่องไข่ทรงเครื่อง
อ๋อไข่ทรงเครื่องก็คือไข่ทรงเครื่องนี้มันทำจากไข่อะไรอะครับ
ครับ ก็ปรุงนะครับ
คือเอา
ปรุงไข่ เจาะไข่ออกมาแล้วก็มาปรุงแล้วก็ยิงเข้าขึ้น
คือไม่ใช่ไข่ที่เขาไปฟักแล้วมันไม่เกิดตัวไม่ใช่
อันนั้นก็เรียกไข่ข้าวหรือไข่ลูก
อ๋ออันนั้นไข่ข้าว
อันนี้คือไข่เดิมๆมันเหรอครับ
อ๋อ
เราเจาะ เราเจาะออกมาแล้วก็เราก็เทใส่กระมัง
เอาไข่เดิมเจาะรูออกมา
ครับ แล้วก็มาปรุงแล้วก็ยิงเข้าไปเลย
แล้วก็ใช้เครื่องปรุงอะไรมั่งอ่ะ
หลายอย่างอยู่ครับ พริกไทยซอสอะไรเงี้ย
เป็นต้นว่า
ชูรส
พริกไทยซอสชูรสโอ้แล้วก็กรอกเข้าไปใหม่แล้วก็เอามาปิ้ง
รสดีอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ ครับ
แล้วเอามานึ่
มานึ่งก่อน
งก่อนแล้วค่อยมาปิ้ง
ใช่
อ่ะสรุปก็คือเอาทุกอย่างยกเว้นกบชัยโยอันเนี้ยเอาตั๊ก๊แตนแล้วก็ปู
ครับ ครับ
นี่สี่อย่างนะมี1 2 3 4 5 5อย่าง
ครับผม
แล้วก็เอาไข่
ครับ
ไข่ด้วยไม้หนึ่ง
ครับผม
นะอุดหนุนพ่อค้าหน่อย
ครับ เอาอย่างละยี่เหรอครับ
เอาอย่างละยี่อ่ะเอาอย่างละยี่
เอาแยกกันนะครับหรือรวม
เอารวมไปเลย
ครับ
โอ้น่ะคือตักรวมๆปนๆกันไปเลยนี่แล้วก็มาทำไงปรุง
ทอดก่อน
จริงๆมันทอดมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับทอดมาแค่นิดเดียวไม่สุกมาก
อ๋อเอาปูด้วยดิหรือปูต้อง
เดี๋ยวมันต้องทอดสองครั้งครับ
อ๋อต้อง <coughs> อ๋อปลาตังก้าด้วยนะ
ครับผม
แยกเป็นสองถุงก็ได้
ครับผม ใส่กะเพราใส่ไหมครับ
เอาเลยใส่ใบกะเพราด้วยเอา ปกติวันไหนขายดีนะที่เมืองชลเนี่ย
อ่า ปีที่แล้วดีกว่าครับผม แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยดีเลยครับแต่ก็พอได้แต่ซื้อกับพงกับข้าวไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไป
อืม
ครับ
พอซื้อกับข้าวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ
ครับ
แล้ว บ้านอยู่เมืองชลหรืออยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ผมอยู่คนอีสานครับผม
มาจากจังหวัด
สกล
มาจากสกลนคร
ครับ
ดินแดนที่เขาว่ากินเนื้อหมากันน่ะเหรอ
เขาเรียกเนื้อสวรรค์
อ๋อเนื้อสวรรค์เหรอ
<laughs> ครับ
เอ้าแล้วคุณกินไหม
โอ้แต่ก่อนผมก็กินนะ
เป็นรสชาติเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ มันก็อร่อยอะครับ รสชาติมันก็เหมือนกับ
อร่อยนะ
มันก็คล้ายๆกับเนื้อเนี่ยแหละครับ
สู้ตั๊กแตนได้ไหม <laughs>
ครับผม
อ่า
ตั๊กแตนก็อร่อยเหมือนกันครับผม
ตั๊กแตนก็อร่อยนะ
ครับ
โอ้วันนี้บรรยากาศสวย
ครับ
นี่ พาท่านผู้ชมมากินตั๊กแตน
ซอส ซอสแม็กกี้ใส่ไหมครับ
ใส่
พริกไทยใส่เนาะ
ใส่หมดเลย
ครับ
พาท่านผู้ชมมากินตั๊กแตนริมทะเลแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตก ยามเย็นแบบนี้นะ คุยกับพ่อค้า
ครับ
เออปกติก็จะมีพ่อค้ามาเยอะเหมือนกันนะแต่วันนี้ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ครับผมปกติก็จะเยอะครับปีที่แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็น่าจะหยุดกันครับน่าจะหยุดกันยาวเลย
หยุดกันยาวเลยนะ
ก็ออกมาขายก็ขายไม่ค่อยได้เนี่ยแหละครับก็เลยต้องหยุด
โอ้
เขาก็ไปหางานทำอะไรกันนี่แหละครับน่าจะนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม
ไปหางานอย่างอื่นทำกันเนาะ
ครับ
เออก็ตอนนี้มันก็เหมือนเกิดสงครามอะนะสงครามโลกนะ
ครับผม
สงครามโลกกับโควิด ทั้งหมดกี่บาทเนี่ยเอายังไม่มีอะไรนะ
อ่า
อ่า
ไม่เอาแค่เขียด
เอา เอากุ้งไม่เอากุ้งไม่เอากุ้งกินบ่อยแล้วเอาปลาสองอย่างเอา
อ๋อก็ไม่เอาเนาะอันนี้ ครับผม
ปูอะไรเนี่ยปูลม
ครับปูลมหรืออีกชื่อหนึ่งก็ปูกระตอย
ปูกระตอย
ครับผม
อันนี้ปลาตังกะ
ปูทะเลนี่แหละครับ
อืม
ครับผม นี่ปลาตังก้า
อืม เนี่ยทอดลงไป
ครับ
แล้วปกติขายประจำอยู่แถวไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละครับ
อยู่ตรงนี้เหรอ
ครับผมขายนี่แหละล่อนไปล่อนมานี่แหละครับ
ร่อนไปร่อนมาวันหนึ่งนี่ขายได้เต็มที่กี่ร้อยบาท
ถ้าทุกวันนี้ก็ได้อยู่500-600หรือว่าก็แล้วแต่วันครับบางวันก็ เป็นพันก็มีครับ
บางวันก็เป็นพันเนาะ
ครับผม
โอ้ก็โอเคละ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ
ครับ
ใส่ใบกะเพราลงไปด้วย
ครับผม
โอเค ได้ข่าวไหมที่เมืองชลตอนนี้คนติดเพิ่มติดอะไรมั้งไหม โควิด
ก็ได้ยินข่าวอยู่นะ ได้ยินข่าวอยู่ว่าเมืองชลก็ติดเพิ่มเข้ามาอีกครับ
เมืองชลก็ติดเนาะกรุงเทพเมืองชล
ครับ
อ่ะ โอ้มีปลาหมึกด้วยนี่
ครับผม
ปลาหมึกเขาบอกว่าแถวบนกับแถวล่างอันไหนถูกกว่ากันอะ
แถวล่างถูกครับ
แถวล่างถูก
ครับ
อ๋อแถวบนที่จะแพง
แถวบนจะแพงกว่านิดนึง
อ๋อแถวบนแพงกว่า ขายตัวเท่าไหร่เนี่ยแถวบนเนี่ย
แถวบนตัวละ20แถวล่างอาจจะเป็น3ตัว50
อ๋อแถวล่าง3ตัว50แถวบนตัวละ20 2ตัว40
ครับ
เอาแถวบน2ตัว
ครับ
นี่อุดหนุนพ่อค้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วย่างตรงไหนแล้วปลาหมึกเนี่ย
เนี่ยครับตรงนี้ อาจจะเปิดให้ดูครับ
สองอย่างแล้วเอาเหลือปลาหมึก
เตาอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเตาคือเตาเนี่ยก็
เตาถ่าน
เอาเตาถ่านนะ
ครับผม
อ๋อเอาฝาปิดมา
ครับ ต้องมี2ตัว
2ตัว40ไม่ขายหมึกสด
หมึกสดไม่ขายครับผม ไม่เคยขายครับหมึกสด
อ๋อมีครบเครื่องเลยนะมีทั้ง
ครับหมดไหมครับ
เดี๋ยวเอาไข่คุณเอาไข่เดี๋ยวพี่เอาไข่ด้วย
ครับผม
ไข่3ใบ
ครับ
3ใบเท่าไหร่อ่ะ
เป็น160ครับ เป็น160อันนี้100นี้5อย่างอย่างละ20ก็100อันนี้40กับไข่ไม้หนึ่ง20เป็น 660
เนาะ 160นะ นี่ ปลาหมึกต้องเอามาบด ต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ
ครับผม
น้ำจิ้มนี่ใส่อะไรถั่ว
ใส่ถั่วกับพริกป่นครับ
แล้วก็
เอาน้ำจิ้มลงไป
น้ำจิ้มนี่ทำจากอะไร
ทำจาก ต้มนะครับ
ฮะส้ม
ต้ม
มะขามเหรอ
ครับก็มีนิดๆครับต้นมะขามด้วย
น้ำอะไรนะน้ำอะไรดองดองน้ำกระเทียมดอง
ครับผมกระเทียมดองเข้าไปด้วย
อ๋อน้ำกระเทียมดองโหวิวสวยใช่นะนี่วิวสวยกับ พ่อค้าขายปลาหมึก
ครับ
โอ้ยจากตัวนิดเดียวนะคุณทำซะยืดเลยอ่ะ
ครับ
<laughs> ยาวเป็นศอกเลยอะ <laughs> ตัวเดียวเนี่ยนะมันบดได้ยาวเป็นศอกขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ครับผม
โอ้ นี่กี่ตัวสองตัวหรือตัวเดียว
สองตัว
อ๋อสองตัวเอามาต่อเอามาบดต่อกันหรือไงเนี่ยมันยาว
อันนี้ตัวเดียวครับอันนี้สองตัวนี้อยู่นี่ครับ
อ๋อเหรอบดไปแล้ว
ครับผม
โอ้ยาวเลย โอเค นี่ครับ
จะได้อยู่ประมาณศอกนึง
โอ้ยาวเป็นศอกเลย <laughs> ยาวเป็นศอกเลย <laughs> เป็นธงเลยอ่ะเออ โอเคแยกกันขอให้ขายดีๆนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับชื่ออะไรนะลืมถาม
ใช่ครับ
คุณชัยนะโอเคครับ
ครับผม
นาทีแห่งนี้เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สัญญารักมันฉัน กับเธอ เอาเสียงขลุ่ย เป็นเสียงเรียกขาน ส่งสัญญาณ นัดหมาย คราใดขลุ่ยดังเธอฟังเคยมาบัดนี้ขลุ่ยเรียกหา
เรือประมง
เธอ
เขาก็มาเทียบ เอาอะไรขึ้นกันหน้าหอยมั้งใช่ หอยแครง เรือประมงครับ ก็ เขาก็เอาหอยแครง นั่นแหละหลักๆที่เลี้ยงอยู่ข้างโน้นนะเป็นหอยแครง กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ยหอยแครงเนี่ยถ้าส่ง ไม่รู้ นี่ไปเอามาจากกลางทะเลนั่นใช่ไหมครับหลัก
ร้อง
ๆ <coughs> เป็นหอยเลี้ยงนะ
คืนเล่า รำร้องเรียกเจ้ามาหา เป่าจนสิ้นเสียง
จะเดินไปที่ปลายสะพานท่าเทียบเรือบางทรายครับ
สักที เจ้าอยู่หนใด อยู่ไกลหรือใกล้ หรือรักเจ้ากลับกลายเธอจำได้หรือเปล่าสถานที่เก่าเป็นที่แห่งรักที่เราสลักกายใจ
ชาวประมงก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ตรงนี้แหละครับ หอยแครงเหรอครับเนี่ย
หอยลายครับ
อ๋อหอยลาย
ครับผม
โอ้
เอาหอยลายเดี๋ยวไปเอาหอย
หอยลาย เลี้ยงไว้กลางทะเล
เลี้ยงครับ
อ๋อเป็นหอยธรรมชาติโอ้ไปจับมา
ครับ
อันนั้นก็เป็นอะไรนะนั่นก็หอย
มันเป็นหอยแมงภู่
แมงภู่ก็ไม่ได้หอยเลี้ยงใช่ไหม
เป็นหอยเลี้ยงครับหอยแมงภู่เป็นหอยเลี้ยงครับ
จำจากไกลน้องไปก่อน
แล้วปูโอเค ตรงนี้เขาเรียกว่าท่าเรืออะไรครับเนี่ย
ท่าเรือบางทรายครับ
อ๋อท่าเรือบางทราย
โศ
โอเคขอบคุณครับ
ก ร้อนร้อนหาไทยไว้วัน ดวงเดือน ดังสิ่งเตือนรักเรามัน ห่างไกลกัน สิ่งที่พี่ฝันนั่นคือแก้วตา สุดขอบฟ้าสุดที่แลหาพาให้สุดเหงา โคดเขา และเลี้ยวเที่ยวทั่ววนา วันเกรงใจพี่เองคิดเกรงว่า ห่างไกลมาโอ้เจ้าแก้วตาน้องจะเปลี่ยนแปลง